สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel The Moof ครับ วิดีโอนี้มาคุยกันต่อเรื่องข้อสังเกตที่ผมชวนให้คุณผู้ชมช่วยกันดูจากวิดีโอ What If ฉากจบ Worst Ending ของ The Devil in Me นะครับ ประมาณนาทีที่ ห้า ว่าคุณผู้ชมจะผิดสังเกตอะไรได้หรือเปล่าอ๋อก่อนจะเข้าเนื้อหาก็เกือบลืมครับ แจ้งเตือนสปอยด้วยนะ คุณผู้ชมที่ยังไม่รู้เนื้อเรื่อง The Dark Picture Anthology The Devil in Me ก็กดข้ามวิดีโอนี้ไปก่อนนะครับ ผมได้อ่านคอมเมนต์คุณผู้ชมหลายๆท่านจากวิดีโอดังกล่าวก็ดูเหมือนว่าผมจะไม่ได้คิดคนเดียวจริงๆ ฉะนั้นสมมติฐานที่เราจะคุยนั้นสามารถไปต่อแล้วก็เผยแพร่ได้ครับ ซึ่งก่อนที่เราจะมาวิเคราะห์กันนะครับผมขอเอาข้อมูลข้อเท็จจริงต่างๆเกี่ยวกับเฮกเตอร์มันเดย์มาเล่าให้ฟังกันก่อน เพื่อที่เราจะได้ใช้หลักฐานเหล่านี้ในการพิจารณาครับ หลักฐานชิ้นแรกก็คือ medical history ประวัติทางการแพทย์ของคนร้ายนั้นสามารถค้นเจอได้ที่อาคารโกดังร้าง ซึ่งจะอยู่ในชั้นที่สองก่อนที่เราจะเข้าไปด้านในนะครับ เนื้อหานั้นบอกว่าผู้ป่วยชื่อว่ามันเดย์เฮกเตอร์เวลอน แพทย์ผู้ตรวจชาลส์บราวน์วันที่ สามสิบ สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ผมเจอเฮกเตอร์เด็กชายในวัยเจ็ดขวบที่ห้องทำงานวันนี้ เขามากับแม่ที่บอกเล่าอาการของลูกชายว่าเฮกเตอร์บอกว่าตนเองรู้สึกไม่ค่อยสบายและก็เหนื่อยมากๆในระหว่างที่ตรวจร่างกายเฮกเตอร์ ผมสังเกตได้ว่าร่างกายของเด็กชายนั้นดูผอมแห้งเหมือนมีสภาวะขาดสารอาหารเล็กน้อย เขาน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ มีผิวซีดมากๆ ส่วนแม่ของเขาก็ต้องกินยานอนหลับสามเวลาเมื่อจำเป็น วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ผมเจอเฮกเตอร์ที่ห้องทำงานวันนี้เช่นกัน เขามาตามนัดหลังจากที่เพิ่งหายจากโรงพยาบาลด้วยอาการหลอดลมอักเสบเมื่อไม่นานมานี้ เฮกเตอร์เป็นลมระหว่างเรียน กระทั่งเข้ารักษาพยาบาลเป็นผู้ป่วยในเมื่อสองสัปดาห์ก่อน ตอนนี้อาการของเขาดีขึ้น จากการวิเคราะห์นั้นเป็นไปได้ว่าเขาน่าจะติดไวรัสมาจากเพื่อนๆในโรงเรียน แต่ว่าด้วยภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอจากสภาวะขาดสารอาหาร เด็กชายจึงมีอาการรุนแรงจนต้องนอนโรงพยาบาลตอนที่ตรวจหน้าอกผมเจอรอยฟกช้ำที่แขนและหัวไหล่ที่เกิดในขณะเล่นแรงๆกับเพื่อนที่โรงเรียน เฮกเตอร์ได้รับการแนะนำให้หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่เสี่ยงต่อการบาดเจ็บ ส่วนแม่ก็ได้รับการแนะนำให้หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ใกล้ๆลูกชาย โดยเฉพาะในระหว่างที่ร่างกายของเขากำลังฟื้นตัวจากหลอดลมอักเสบ ผมจะนัดเจอเพื่อดูอาการเด็กชายในอีกหนึ่งสัปดาห์ข้างหน้า วันที่ สี่ ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เฮกเตอร์มาตรวจตามนัด อาการหลอดลมอักเสบหายดีแล้ว แต่รอยฟกช้ำรุนแรงกว่าเดิม รุนแรงเกินกว่าจะเป็นรอยที่เด็กๆเล่นกันแล้ว น่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่สร้างแผลฟกช้ำแบบนั้นให้กับเขา ผมนัดพบเฮกเตอร์อีกทีสัปดาห์หน้า วันที่ สิบสอง ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง วันนี้เฮกเตอร์ไม่ได้มากับแม่ แต่ว่าเป็นคุณตาที่เป็นคนพามา แผลฟกช้ำจางลงแล้ว คุณตาขอให้ผมตรวจที่ข้อเท้าของหลานชาย ผลการตรวจนั้นพบว่าข้อเท้ามีอาการบวม แล้วก็มีรอยบาดเหมือนถูกมัดเอาไว้ คุณตาเริ่มตระหนักแล้วว่าแม่ของเด็กชายน่าจะจัดการเรื่องนี้ไม่ไหว บันทึกทางการแพทย์อันนี้นอกจากจะบอกถึงสภาพร่างกายที่อ่อนแอ และการถูกทำร้ายร่างกายจากแม่ในตอนที่คนร้ายยังเด็กแล้วนะครับ มันยังบอกเรื่องอายุปัจจุบันของเฮกเตอร์ด้วยนะอ้างอิงจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เขาอายุ เจ็ด ขวบ นั่นเท่ากับว่าเฮกเตอร์เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ครับ ทีนี้พอเอาตัวเลขมาหักลบกับปีปัจจุบันที่ระบุในเอกสารที่ใช้บันทึกรายชื่อแขกที่มาพักว่าเป็นปี สองพันยี่สิบสอง ฉะนั้นอายุของคนร้ายณปัจจุบันก็คือ ห้าสิบเจ็ด ปีครับ ซึ่งถ้าเทียบกับดาราฮอลลีวูดณปัจจุบันที่อายุ ห้าสิบเจ็ด เหมือนกันก็เช่นโรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์หรือว่าดอนชีเดลที่รับบทโรดี้นั่นเอง ข้อสังเกตที่สองก็คือการสวมถุงมือเอาไว้ตลอดเวลามันอาจจะสะท้อนตัวตนและลักษณะนิสัยของคนร้ายก็ได้นะครับ แบบที่เราได้เห็นในฉากที่เฮกเตอร์ขับรถไปรับกลุ่มตัวเอกในตอนแรก หรือกลับกันเขาอาจจะไม่ได้ต้องการให้คนอื่นได้เห็นมือของเขาก็เป็นไปได้ ข้อสังเกตที่สามฉากตกตึก ผมขออนุญาต rerun ฉากตกตึกให้คุณผู้ชมได้ดูอีกรอบนะครับ ผ่านการตกตึกของตัวละครสามคนได้แก่เคท เจมี่ และก็เฮกเตอร์ตามนี้ครับ สังเกตว่าตอนเคทกับเจมี่ตกลงไปจะมี pattern กับท่าทางตอนตกถึงพื้นเหมือนกัน ศีรษะหันไปทางขวามือของตัวเองนะครับ กับฉาก slow motion เล็กน้อยตอนที่เจมี่ตกก็เหมือนเป็นสัญญาณบอกว่าแรงกระแทกนั้นถูกผ่อนลงด้วยพื้นไม้แต่ละชั้น ทำให้พวกเธอไม่ได้เจ็บหนักนะครับ ประกอบกับท่าลงที่ยังคงสภาพกับ position ของร่างกายที่ยังดูเป็นธรรมชาติอยู่ การที่ทั้งคู่ยังลุกขึ้นมาได้ก็เป็นสิ่งที่เข้าใจได้ครับ กลับกันตอนที่เฮกเตอร์ตกลงมาท่าทางตอนถึงพื้นมันดูผิดธรรมชาติพอสมควร แต่ว่าไม่ใช่ตอนตกในซีนแรกที่ศีรษะหันไปทางขวานะครับ คือถ้าเป็นการหงายลำตัวแล้วหันไปด้านข้างมันก็พอจะเข้าใจได้แต่ว่าที่ผิดธรรมชาติจริงๆก็คือท่าทางของเขาตอนที่เคทตามลงมาดู ลำตัวครึ่งล่างไม่ได้แผ่ราบกับพื้นนะครับ แต่เหมือนคนนอนตะแคง ส่วนครึ่งบนเหมือนคนนอนหงาย แล้วมีแขนข้างนึงถูกทับอยู่ด้านล่างลำตัว ส่วนอีกข้างก็หงายขึ้น ถ้าตกลงมาจากที่สูงแล้วอยู่ในท่านี้นะ คุณผู้ชมสามารถเอาภาพไปให้หมอทุกคนดู เราจะสันนิษฐานไปในทิศทางเดียวกันเลยก็คือ ผู้ประสบเหตุจะต้องมีกระดูกสันหลังส่วนคอและลำตัวหักเคลื่อน ประกอบกับสภาวะ spinal cord injury หรือว่าไขสันหลังบาดเจ็บรุนแรงเป็นอย่างน้อย พูดง่ายๆก็คือเจ็บหนักมากๆครับทีนี้น้องๆบางคนอาจจะสงสัยว่าพี่ครับแต่ว่ามันตกลงมาที่ความสูงเดียวกัน คือต้องอธิบายแบบนี้นะครับว่ากลไกการบาดเจ็บมันไม่ได้พิจารณาแค่ความสูงแค่อย่างเดียว แต่ว่าจะต้องดูองค์ประกอบหลายๆอย่างรวมกันนะครับ เช่นคนไข้อายุเท่าไหร่ มีโรคประจำตัวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องกระดูกหรือเปล่า เช่นผู้สูงอายุที่กระดูกบางก็จะแตกง่าย ลื่นล้มในห้องน้ำก็กระดูกเชิงกรานหักได้แล้วลักษณะของพื้นที่ลงมากระแทก กลไกการซึมซับน้ำหนัก เช่นถ้าตกรวดเดียวถึงพื้นเลย ก็จะรุนแรงกว่าตกลงมาแล้วกระแทกเป็นขั้นๆแบบในเกม รวมทั้งท่าทางตอนตกด้วย ความแปลกอีกอย่างก็คือมุมกล้องหนึ่งคนร้ายนอนหงาย แต่ว่าในอีกมุมกล้องนอนคว่ำนะครับ หรือว่าตอนตกลงมาใหม่ๆ หมวกยังสวมติดอยู่กับศีรษะ แต่ว่าพอเคสลงมาดู หมวกกลับหลุดไปวางอยู่ห่างลำตัวแล้วนะครับที่ผมบอกได้ก็คือฉากนี้มีความเป็นไปได้สองอย่าง เอาเท่าที่คิดออกนะครับ ข้อแรกก็คือมันเป็นความผิดพลาดของผู้พัฒนาที่ไม่ได้ดูเรื่องท่าทางที่เหมือนกันของโมเดลตัวละครจากหลายๆมุม หรือว่าอาจจะเป็นความตั้งใจของทีมสร้างที่ทิ้งเบาะแสเกี่ยวกับตัวตนของคนร้ายเอาไว้ เพราะการออกแบบท่าทางตอนตกที่ดูผิดธรรมชาติแบบนี้ มันดูทำยากกว่าที่จะให้นอนหงายเฉยๆเหมือนตัวละครอื่น เหมือนเขาจงใจให้เห็นว่าคนร้ายนั้นอึดผิดจากความเป็นมนุษย์ไปมากๆข้อสังเกตที่ สี่ ตอนที่เอรินถูกจับตัว คนร้ายจะพาเธอมาที่ห้องห้องหนึ่ง แล้วทำการผ่าตัดเชื่อมต่อเส้นเลือดหัวใจออกจากทรวงอก ซึ่งดูแล้วพิสดารน่าสยดสยอง และก็โหดร้ายโคตรๆ ซึ่งผมขอเอามาเป็นภาพนิ่งกันแล้วกันนะครับ ซีนนี้ทำให้เรารู้ว่าเฮกเตอร์นั้นมีความสามารถเรื่องการผ่าตัดอยู่พอสมควร และยังเข้าใจระบบกลไกในการสร้างหุ่น animatronic อีกด้วย ข้อสังเกตที่ ห้า เราจะเห็นหุ่นที่ออกแบบมาให้เหมือนกับเขาจากฉากในสวนภายในคฤหาสน์ ก่อนที่คนร้ายตัวจริงจะปรากฏตัวท่ามกลางหุ่นที่มีหน้าตาเหมือนกับเฮกเตอร์ครับ และข้อสังเกตสุดท้ายก็คือตอนที่มาร์คใช้สมอปักไปที่อกของเฮกเตอร์ จากนั้นเขาก็โดนลากไปกับเรือ กระทั่งเรือพุ่งชนกับหิน ในตอนจบช่วงรุ่งสางนะครับ หรือว่าประมาณ สองชั่วโมงหลังจากนั้น เราจะเห็นมือที่สวมถุงมือนะครับ เดินมาหยิบหน้ากากกลับไป เหมือนเป็นการบอกว่าเฮกเตอร์ยังไม่ตาย ให้คุณผู้ชมลองนึกภาพตัวเองมีแผลแบบเดียวกัน ยังไงยังไงก็ต้องไปรักษาตัวเองก่อนนะครับ นอนโรงพยาบาลอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า ห้าถึงเจ็ด วันแน่นอน เผลอๆมีครึ่งเดือนครับ ฉะนั้นเหตุผลทั้ง หก ข้อทั้งอายุที่ไม่น้อยแล้วเมื่อเทียบกับความอึดถึกระดับนี้ ผมจึงมองว่าเฮกเตอร์มันเดย์ไม่น่าจะใช่คนธรรมดา เขาคงดัดแปลงร่างกายของตัวเองไปจากปกติไม่น้อยเลย หมอนี่อาจจะเป็นไซบอร์กหรือว่าอาจจะลึกล้ำกว่านั้นก็ได้ คุณผู้ชมนะครับคิดเห็นยังไงกับประเด็นนี้บ้าง คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ แล้วก็ต้องย้ำอีกทีว่าทั้งหมดที่เล่าไปเป็นสมมติฐานกับข้อสังเกตที่ผมหยิบเอามาคุยกันสนุกสนุกขำๆเท่านั้นนะ บางทีมันอาจจะไม่ได้มีอะไรลึกลับซับซ้อนแบบที่เราคิดกันก็ได้ครับ เอาละท้ายสุดถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของเรานะ เอาเลยครับ วิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ